กรณีของชายคนนี้ที่เขาถูกเพื่อนบ้านเนี่ยร้องเรียน ความเป็นทาสแมวของเจ้าตัวก็คือเลี้ยงแมวไว้เป็นร้อยตัว
อืม
แล้วบ้านเนี่ยไม่ได้มีพื้นที่เยอะเป็นลักษณะทาวน์เฮาส์ค่ะ ตอนนี้ทั้งกลิ่นทั้งเสียงมันรบกวนเพื่อนบ้านจนอยู่กันไม่ได้แล้ว จะหาทางช่วยเหลือกันอย่างไร ให้ดูสภาพนี่คือแมวจากทั้งหมดที่เป็นร้อยตัวเนี่ยเลี้ยงอยู่ในบ้านที่ย่านบางบัวทองนนทบุรีนะคะ เจ้าของบ้านชื่อคุณปิงอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีมาขอความช่วยเหลือ จากทนายโป้งเกียรติคุณต้นยางให้หาที่อยู่ใหม่ให้น้องแมวหน่อย เพราะเพื่อนบ้านร้องเรียนบ่อยจนเริ่มมีปากเสียงกันนะคะ หลักๆ เรื่องที่ร้องเรียนก็จะเป็นเรื่องกลิ่นและเสียงรบกวนนะคะ ซึ่งคุณปิงบอกว่าพยายามติดต่อมูลนิธิต่างๆ ไปแล้วก็ไม่มีใครช่วยนะคะ โดยตอนแรกเนี่ยตัวเองไปเจอแมวตกจากรถ ก็สงสารเก็บมาเลี้ยง แล้วก็มีแมวจรด้วย เลี้ยงไปเลี้ยงมาเนี่ยแมวมันก็ขยายพันธุ์ จนจากไม่กี่ตัว ปัจจุบันคือบ้านเนี่ยนะคะแทบไม่มีที่เดินอ่ะคุณผู้ชม
มีแต่แมว
มีแต่แมวทุกจุดเลยนอนเรียงรายเต็มบ้านไปหมดเลยนะคะ
ครับ
ยืนยันว่าตัวเองเนี่ยพร้อมจะแก้ไขปัญหานี้มาตั้งนานแล้วนะคะ แต่ว่าแก้คนเดียวไม่ได้ก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาช่วยด้วยค่ะ
เหลือ
โดนร้องเรียนแล้วก็ ต้องการให้แมวออกออกออกไปให้หมดจะได้ทำความสะอาดในบ้านให้ทั้งหมดได้ครับ
อืม พี่โดนร้องเรียนมากี่ครั้งแล้วคะ
ถ้าทางเทศบาลนี่สี่ครั้งละ
อืม ก็อยากให้หน่วยงานมาเอาแมวออกไปอืมแล้วถ้า
ครับผม เพราะว่าผมติดต่อไปทางมูลนิธิต่างๆก็ไม่มีใครตอบกลับมาครับ
อ่ะขณะที่เพื่อนบ้านครับบอกว่าได้รับความเดือดร้อนทั้งกลิ่นทั้งเสียงเวลามีกลิ่นเนี่ยจะนอนไม่ได้นอนหลับก็ไม่สนิทเป็นแบบนี้เนี่ยมันนานแล้วนะครับอดทนมาตลอดครับก่อนหน้านี้เคยแจ้งเทศบาลเทศบาลก็รับเรื่องนะครับแล้วบอกว่าจะเข้ามาดูแลให้แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่คืบหน้าหวังว่าคราวนี้จะมีคนช่วยแก้ไขปัญหาได้จริงๆสักทีนะครับ ขณะที่ทนายโป้งก็บอกว่า เบื้องต้นเนี่ยจะรวบรวมข้อมูลประสานกับทางปศุสัตว์อำเภอบางบัวทองให้ได้รับวัคซีนแล้วก็ทำหมันจับขึ้นทะเบียนพร้อมประสานกับหน่วยงานข้างเคียงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าที่ไหนสามารถนำแมวไปเลี้ยงเบื้องต้นได้บ้างนะครับอันนี้เราก็ต้องแยกกันนะฮะกับความน่ารักของเจ้าเหมียวนะแต่ว่าเรื่องของสุขลักษณะมลภาวะต่างๆเนี่ยถ้ามันไม่ได้เดือดร้อนคนอื่นคุณก็เลี้ยงไปเถอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคุณจะดมกลิ่นคุณจะทนเสียงอะไรได้คุณก็เลี้ยงไปแต่ตอนนี้ประเด็นคือเพื่อนบ้านเขาไม่ไหว
เพื่อนบ้านเนาะ
เพื่อนบ้านเขาทนมานานแล้ว
คือเราก็เห็นใจคุณปิงนะ เพราะว่าเนี่ยถ้าเราดูแมวแต่ละตัวเนี่ยอวบอ้วนคือเลี้ยงดีเป็นร้อยตัวแล้วมันใช้เงินเยอะมากนะคะ
อืม เลี้ยงดีเลี้ยงดี
แต่ว่าถึงเวลาที่ต้องมาช่วยกันแล้วล่ะนะคะ
อืม ใช่ครับ อืม